ล็อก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 ก่อนล็อกก่อน
ใครจะเป็นเจ้าของกูนะ
กดใช้สมุดด้วยกดใช้สมุดด้วย
ไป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 ใส่ใส่เก็บเติมหน้ากระโดดกระโดดไปที่เก็บของกันไปเลยไปเลยไปเลย
นึกว่ามีไม้ประตู
ไป มาดิมา
ไปใส่ไปดิ
สุดเข่าได้แค่นี้ออก
เออเออโดนซุนไปดิเพื่อนต้องมาช่วยอ่ะพูดพูดดิ
ขุน
ลองหนึ่งกระจอกมากไอ้เหี้ย
เฮ้ยถอยเนินมาถอยเนินมา
ลองอีกหนึ่ง
มาสองลงมาสอง
อุ้ยโทษโทษ เชี่ยมันตายแล้ว โอ้โหเชี่ยโดนหลัง
โทษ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 
ลองอีก
เหลือตัวนึงเหลือตัวนึง
สวยไป
หมดไปไป
โอ้โหหมอไอสัตว์ กูละเชื่อหมอเลย
เหมือนจะมีด้วยมั้งน่ะ
ใช่มันตู้มัน โอ้ยไม่ไหวว่ะไอ้กระตุก ผมยับเลยอ่ะตอนนี้ หมอไม่เก็ตผู้ชายหัวส้มนี่อีกคนนึง
เฮียหมอ สัตว์กูเลยอย่างชอบหมอเลยอุ้ยเฮีย
เอาใครมาขับรถลงอย่างนี้เนี่ย เอาตำรวจ
เฮียตำรวจว่ะ
หมอขึ้นรถหมอขึ้นรถ
ตำรวจมาทำไม อุ้ยสามสิบสามสิบเพชรขอบคุณครับ
เขาวอสิบเอ็ดหน่อยหมอ
คุณต้าบราวฮะ
หมอเข้าวอสิบเอ็ดหน่อยใครว่างไหม
ไปแล้วครับขอบคุณครับขอบคุณที่เข้ามาส่งให้กันนะครับขอบคุณครับ
ใครว่างเข้าวอสิบเอ็ดมา อ้าวกูไปชุบคนเดียวก็ได้นี่ มาขึ้นยังไงนี่
เปลี่ยนป้ายแฟนคลับได้นะ
เออเยอะค่ะเยอะแบบ
หยอกครับหยอก
อ๋อเหรอใช่ใช่รีบมาเลยค่ะแบบมันไม่ไหวอ่ะ อ่ะ มันไม่ไหวค่ะมันไม่ไหวช่วยช่วยแบบ ศพตกตามทางวะนี่รถคันนี้มัน
ว้าว
กันไหมเนี่ย
โอ้โห
ขอบคุณต้าบลาวฮะ ขอบคุณที่มาเป็น แฟนคลับกัน อาศัยให้ดูแล้ว <laughs> น่ารักมากเลยครับ
ศพตกศพตกแป๊บนึง
น่ารักมากครับ <laughs> หมอแม่งอย่างโลกไอ้สัตว์ <laughs> หมออย่างโลกอะ ซับตกซับตกแป๊บนึง เออ
ถ้าถ้ามัน มันยังไงก็ชุบกันได้ไม่ใช่หรอถ้ามันเร่งด่วนอะใช่ไหม คือตอนนี้มันมีเคสอุ้มด้วยอะคือเรารับเคสนอกอะไรได้คือรีบกลับมาช่วยหมอที่โรงพยาบาลเลยเคส
โอ้โห
ตอนนี้กำลัง
ขอบคุณแมวนำโชคอีกหนึ่งจ้า
กำลังแบก แบก สองแก๊งอะ เฮ้ยกูต้องแบบ เฮ้ย
โอ้โห เชี่ยอะไรครับเนี่ย ไอสัตว์หมอตกแมว ยัดแค่ โอ้โห กูจะเชื่อเขาเลย ขับไปเฉยๆจะไม่มีคอนเทนต์แล้วนะ ก็ยังมี
สอนอ
เออแล้วหมอขับผ่านไม่เก็บด้วยนะ คืออะไรอ่ะ หมอไปเลยอ่ะ ครับขอบคุณ นะครับ ว่างๆเข้ามาคุยกันได้ อ่ะเฮียหมอชุบเลย บ๊ายบายครับ สนุกเปล่าพี่เซิร์ฟนี้ สนุกครับสนุกสนุกเพลินๆนะเพลินๆมีเซิร์ฟสนุกกว่านี้เปล่าครับพี่ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ โดนอะไรนี่ <laughs> โดนเซิร์ฟ <laughs> ใครโทรมาเมื่อกี้
ไอเดียเข้ามาในหนังสือพิมพ์ Discord อ่ะ
ฮัลโหลครับ
ลุงอยู่ไหน
ลง อยู่เขาเรียกอะไรอ่ะสวนอ่ะ
สวนอะไรอะ
ส่วนที่เล่นสเก็ตบอร์ดกันอ่ะ
เจอมันมันเปิดไม่ได้ เป็นไงมั่ง
ชิวๆครับ คือยังไงต่อ
ผมได้รถ ผมอยากบอกว่าผมได้รถมา
อ๋อโหรถอะไรอ่ะได้รถอะไรมา
ไอ้ที่มันไม่มีอะมันไม่มีข้างบนอะ
<laughs> โอเค
เขาเรียกว่าอะไรมันไม่มีหลังคา รถแบบ
คำว่าไอ้เราไม่มีข้างบนโอเคเอาไว้ขับเล่น เดี๋ยวแบ็คจะไปขับ
รถแบบไม่มีหลังคานะ
อ่าอ่า
โอ้โห ฝนตกก็เปียกอะดิ
ก็เปียกอ่ะ
อืมเราจะขับทำไมอะ
มันยังไม่ตกก็ขับได้ เดี๋ยวไปขับริมทะเล
<laughs> หลิวหลิวมันได้ยินหมดเลยอะ
อ้าวเหรอ
<laughs> เออ
<laughs> หลิวแม่งแอบฟังนี่หว่า
ไอ้จริงมันพูดทุกคำอะตามพี่อะ
เอาไง อ่ะเหรอแป๊บนึงนะ ตอนนี้อยู่แถวๆกระดาษแดงเลยตรงกระดาษเขียวเก่าอ่ะเอาง่าย
ครับ เขียวเก่าโอเค
ๆใช่ใช่โอเคโอเค
ครับ ตอนเนี้ยได้ยิน
แต่ทำไมเราเราเหลือแค่นี้อ่ะ
ไม่รู้สิพี่
สิ เราแบบว่าเทโดนเทกระจาดแบบฟู่มาเลย
เออไอ้ยังแม่งเทกระจาดเลยอ่ะไอ้เหี้ยโอ้โหแม่งสุดจัด
จริง อย่าตกใจหมดเลย
timing มันได้ timing มันได้